มาค่ะ มาแต่งหน้ากันแบบง่ายๆ สไตล์นี้เลย แป้งพับสุรีพร โอ้โห หน้ายังกะศพ ดูเล็บยังกะ โอ้โห เล็บก็ดูไม่ได้ เล็บเพิ่งลอกนะคะ โอ้โห ทนดูกันหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ มาแต่งหน้าค่ะ ตบแป้งกันก่อน ก่อนหน้านี้ก็ทาครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาลงแป้งกันเลย เบาๆ เบาๆ นะคะ อ่ะ หน้าก็จะมีฝ้ากระนิดนึงเนาะ อ่ะ ตบแป้งไปก็เบ้าตาจัดไปหน่อยนะคะ บึบบับบึบบับตามสไตล์คำนางเด้อ อากีตาหน่อยคมๆ กริบกริบกริบแบบง่ายๆ เลยนะ ไม่มีพิธีรีตองอะไร ลิปก็ป้ายๆ ตุ้ยๆ ไป นั่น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  ตุ้ยไป ลิปพิกัดก็อยู่ตะกร้าเด้อ แป้งพิกัดก็อยู่ตะกร้าเด้อ อ่ะ จิ้มมา จิ้มมา อ่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะคะ สวยแบบบ้านๆ จ้า แก้ว มา ใครยังสั่งไม่เป็นไปที่ TikTok นะคะ แล้วก็ไปที่แว่น และก็ค้นหาชื่อคำนางรีวิวบิวตี้ เมื่อท่านค้นหาเจอแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปช่องคำนางรีวิวบิวตี้นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ตัวช่องได้เลย แล้วไปที่ตะกร้า ถ้าเราอยากสั่งสินค้าตัวอื่นก็อยู่ที่ตะกร้านะจ๊ะ สามารถเลือกได้เลย มีสินค้ามากมายให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งกัน หรือจะไปที่หน้าคลิปนะคะ ก็จะมีให้จิ้มเลือกที่หน้าคลิปได้เลยนะคะ กดสั่งได้ที่นี่นะคะ ลองสั่งมาใช้กันดูเด้อพี่น้อง